สืบสวนนครบาลเก้านะครับในขณะในที่นี้นะครับผมมีหมายจับของนางสาวทานตะวันนะครับและแฟรงค์นะ หรือนายรัชนนท์ชัยมหาบุตรนะพี่ขอขออนุญาตอีกก้าวหนึ่งได้ไหมครับยืนไม่ถนัดนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผมแสดงตัวนะครับได้แจ้งให้นางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์นะครับตามหมายจับนี้นะครับ และนาย ณัชนนท์ ชัยมหาบุตรนะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับคำให้การของคุณจะใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีในชั้นศาลนะครับคุณมีสิทธิ์ มีสัตว์อ่ะขออนุญาตนะครับคุณมีสิทธิ์ติดต่อผู้ไว้วางใจนะครับมีสิทธิ์มีทนายความนะครับมีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลเร็วๆเมื่อเจ็บป่วยนะครับมีสิทธิ์ผู้ให้ไว้ผู้ไว้วางใจเข้าร่วมฟังการสอบสวนและการจับกุมตัวนะครับขออนุญาตแจ้งข้อหาให้อ่าคนแรกก่อนนะครับนางสาวทานตะวันนะครับ หมายศาลอาญานะครับ ลงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับของพนักงานสอบสวน สน.ดินแดงนะครับหมายถึงอันนี้ชื่อน้องนะครับ นะฮะนางสาวทานตะวันโตตุลานนท์นะครับซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือ หรือวิธีวิธีอื่นใด ไม่ใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญนะ หรือไม่ใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือติชมโดยสุจริต เพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงขนาดที่จะก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักรหรือให้หรือเพื่อให้ประชาชน ล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินร่วมกันนำเข้าระบบ คอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิด เกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรหรือความผิดเกี่ยวกับก่อการร้ายตามประมวลกฎหมายอาญาและร่วมกันกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการก่อความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะนี่ของน้องตะวันนะ นะครับส่วนของแฟรงค์ ของนายรัชนนท์นะครับ ตามหมายศาลข้อหากระทำความผิดฐานนะครับศาลหมายศาลของศาลอาญาเหมือนกันนะ ของพนักงานสอบสวนสน.ดินแดงนายรัชนนท์ชัยมหาบุตรนะนี่ชื่อชื่อแฟรงค์นะชื่อน้องนะโอเคนะครับ ข้อหาต่างกันนิดหน่อยนะครับผมยืนไม่ได้จริง นะครับร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชน ด้วยวาจานะครับหนังสือหรือวิธีอื่นใดไม่ใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญหรือไม่ใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือติชมโดยสุจริตนะครับเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินร่วมกันนะครับร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลบุคข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรดูหมิ่น เจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่หรือเพราะได้กระทำการตามตามหน้าที่ร่วมกันกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการ ก่อความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะและใช้เสียงสัญญาณเสียงยาวหรือซ้ำโดยไม่มีเหตุอันสมควรนะครับ ทั้งสองคนเข้าใจนะว่าเป็นบุคคลตามหมายจับนะครับเพราะฉะนั้นพี่ผู้กำกับสืบสวนนครบาลเก้าขออนุญาตแจ้งให้ทั้งสองคนนะครับเดินทางไปกับพวกพี่นะครับโดยพี่มีตำรวจหญิงคอฝอผู้หญิงที่จะควบคุมน้องตะวันนะไปด้วยกัน
อันนี้จะพาน้องไปที่ไหนเหรอคะ
ต้องไปด้วยกัน
ไปด้วยกันไปด้วยกัน มีมีมีตำรวจหญิงคอฝอนะครับ
ช่วย ช่วยชี้แจงได้ไหมคะว่าจะพาน้องไปที่ไหน
บวมนะบวมนะวันเนี้ย ก็ตะวันมีคอฟอหญิงไปแล้วไปด้วยกัน
สอนอไหนครับ
จะนั่งรถสอนอดินแดง เดี๋ยวของตะวันเดี๋ยวมีของสืบหนึ่งมีหมายจับเหมือนกันนะ
อ่า
ไอ้ของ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 สายน้ำ
ก็คือจะอ่านเลยไหมฮะ
สายน้ำอ่าอ่า
อ่าผัดกันเข้ามาอ่าน
อ่าสายน้ำ เดี๋ยวแป๊บไปกับตะวันแล้วพี่
ตอนนี้หมายจากสน.ดินแดงนะครับ
พี่ไปด้วย
สองคดีนางสาวทานตะวันกับนายณชนนท์
ไปด้วยกัน
ชัยมหาบุตรนะครับ
พระราชวัง นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่พี่อ่านในหมายในหมายนี้เข้าใจไหม โอเคนะ ไม่เป็นไร ไปกับพร้อมพี่ ไปพระอันนี้ไปดินแดงอ่ะ
อ่าเดี๋ยวผมอ่านของสายน้ำครับ
สายน้ำสายน้ำ
ครับผมร้อยตำรวจเอกพีระเวชโพธินะครับรองสารวัตรกองกำกับการสืบสวนสองกองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ได้นำหมาย
โอ้ย
ได้นำหมายศาล
ผมไม่ได้ทำนะผมไม่ได้ทำนะ
ได้นำหมายศาลอาญาที่หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ทับสองห้าหกหกลงวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองห้าหกหกนะครับ ด้วยนายนพสินตีระยาภิวัฒน์ คือคือเราใช่ไหมครับสายน้ำ
ครับผมครับ
ครับเลขบัตรประจำตัวประชาชน ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์สองศูนย์ศูนย์สองหกสี่ห้าหนึ่งหกถูกต้องไหมครับ
เดี๋ยวเตรียมรถ เตรียมรถนะรถ
ครับซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน
รถรถใครรถใครก็ได้เอามา
เป็นผู้สนับสนุน
เดี๋ยวไปพร้อมกัน
ทำให้เสียหายทำลาย
สบายใจนะพี่ไปนั่งไปด้วยนะ
ทำให้เสื่อมค่าหรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งโบราณสถานขีดเขียนพ่นสีหรือทำให้ปรากฏด้วยประการใดๆซึ่งข้อความภาพหรือรูปรอยใดๆที่กำแพงที่ติดกับถนนหรืออยู่ในที่สาธารณะนะครับ
มีตำรวจหญิงไปคนหนึ่ง เข้ามาไปหมดเลย แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันทำงาน
อ่า เรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ มีสิทธิ์ที่จะ ได้รักษาการพยาบาลได้รับการรักษาพยาบาล
ครับ
เมื่อเจ็บป่วยนะครับให้บุคคลที่ไว้วางใจหรือทนายความเขาร่วมฟังการสอบสวนได้นะครับ เราถูกจับตามเคยถูกจับตามหมายนี้มาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่เคยครับหมายนี้ออกเมื่อไหร่นะครับ
ไม่เคย อ่าหมายนี้ออกเมื่อยี่สิบสองพฤษภาคมสองห้าหกหกครับ
แล้วทำไมเพิ่งมาจับตอนนี้พี่
อ่า อันนี้หมายหมายหมายออกเนี่ยละคือพี่ถามเราว่า
ไม่เป็นไรสายน้ำเขาก็จัดการตามหมายเหมือนกันเดี๋ยวว่าตามที่
อ่า
ไม่คือ
กระบวนการ
ว่า
ผมแค่อยากรู้ว่าหมายมันออกมาเกือบปีแล้วเนี่ย ผมก็อยู่แถวเนี้ย
อ่า
ผมก็ไปศาลอาญาเนี่ยทำไมไม่จับผมสักที
ตะวันกับแฟรงค์พี่ให้สองคำถามพอนะที่จะตอบสื่อก่อนไปนะโอเคไหม สองคำถามนักข่าวนะโอเคนะ ตะวันกับแฟรงค์สองคำถามเสร็จแล้วก็พี่ขออนุญาต
อ่ะพี่ตอบคำถามผมหน่อยว่าทำไมไม่
อ่ะ
อ่า
จับ
คือ เนี่ยก็คือใจความสำคัญก็คือเราถูกเคยถูกจับตามหมายนี้มาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่แต่ว่าผมถามพี่เนี่ยว่าผมหลังจากเหตุการณ์หลังจากการวันที่ออกหมายจับเนี่ย ผมโดนจับที่สน.สำราญราช แล้วทำไมพี่ถึงไม่อายัดผมณตอนนั้น
อ่า เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราถามกับพนักงานสอบสวนดีกว่านะครับนี่ผมเป็นชุดจับกุมนะครับ
แต่พี่เป็นคนมาอ่านหมายจับทำไมถึง
อ่าผมผมเป็นคนจับกุมครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าแต่ว่ามันผ่านมาเป็นปีแล้ว
อ่าผมผมอันนี้
ไม่ตรงตรงส่วนเนี้ยเราใช้สิทธิ์ในการที่ร้องเรียกร้องทำหนังสือขอให้ท่านตรวจให้ให้ทางตำรวจตรวจสอบได้นะครับ ตะวันกับแฟรงค์พี่ขอสองคำขอสองคำถามนะครับให้น้องตะวันกับแฟรงค์นะแล้วผมขออนุญาตปฏิบัติตามหน้าที่นิดนึงนะครับอ่ะเชิญครับ ตกลงกันเองนะนักข่าวสองคำถามใครจะถาม
ก็อย่างที่หนูเคยพูดไปนะคะ
คำถามที่หนึ่งครับ
หนูเคยตั้งคำถามมาโดยตลอดเอ่อทั้งไม่ว่าจะเป็นการยื่นหนังสือ การถามดีๆ เดินข้ามจังหวัดจัดเสวนาหรืออะไรก็แล้วแต่ คำถามที่พวกหนูเคยถามไม่เคยได้รับการตอบเลยค่ะ แต่กลับได้ได้รับการตอบเป็นแบบนี้แหละค่ะ หมายจับไม่ก็คดี ไม่ก็จับเข้าคุก มันมีอยู่เพียงเท่านี้ แล้วเราจะอยู่กันต่อไปแบบนี้ หรือจะเลือกที่จะสร้างพื้นที่ปลอดภัย เพื่อให้มีการถกเถียง
ช่วยกันช่วยกัน ทุกคนมีหน้าที่
และ ให้มีการให้มีการรับฟังเสียงสะท้อนจากประชาชนจริง ๆ เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาเพื่อประชาชนคนไทยทุกคนจริง
สอนอดินแดงครับไปกับผม
ๆ เพราะฉะนั้นหนูยังยืนยันคำเดิมว่าการจับหนูเข้าคุกวันนี้ถ้าเขาเอาหนูเข้าคุก มันจะส่งผลประโยชน์ใดต่อประชาชนคนอื่นเหรอคะ แต่ถ้ามีการถกเถียงกันแก้ไขปัญหานั่นต่างหากค่ะ จะเป็นการแก้ไขปัญหาที่แท้จริง เพื่อผลประโยชน์ของประชาชนคนไทยทุกคนค่ะ
ขออีกคำถามหนึ่งนะครับ
เอ่อร่วมกันขีดร่วมอะไรนะ
เป็นผู้สนับสนุนใช่ไหมคะ
ผู้สนับสนุน
เหมือนที่คุณยาโดน
เหมือนที่นักข่าวสองคนโดนครับ
ก็ ค่ะเป็นก็เป็นข้อหาเดียวกับที่สื่อมวลชนทั้งสองท่านเมื่อกี้ที่เพิ่งได้รับการประกันตัวออกมาโดนนะคะ เป็นคดีเดียวกันของสายน้ำ แล้วก็จริงๆมีของ
ตะวันเนี่ย
ตะวันด้วย
ได้รับทราบมาว่ามีคดีนี้ด้วยแต่ว่าก็ไม่ทราบว่า
อ่า ไม่ทราบว่าทำไมถึงไม่อ่าน
ทำไมยังไม่แสดงก็ก็ก็
หมายจับ
ผมไปผมไปผมไปได้พอพอหญิงคนหนึ่งพอนั่งหลังนั่งสี่คนไป
อันนี้อาจจะต้องปรึกษาทนายความก่อนว่าจะต่อสู้คดียังไงเพราะว่าเพราะว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้อ่านสำนวนยังไม่ได้อะไรเลย
ใช่ค่ะ ก็ทนาย
เดี๋ยวน่าจะมีทนายความไปพบกันที่สน.ครับ
ตะวัน ตะวันพี่ให้ให้อีกสองนาที พูดอะไรอีกสองนาทีแล้ว เราจะได้ไปกันครับ
ค่ะ เดี๋ยวน่าจะมีทนายไปที่สนค่ะแล้วก็คงเดี๋ยวเดี๋ยวคงปรึกษาทนายที่นั่น
มีครับมีครับเขาแจ้งมาแล้ว
ว่าจะสู้ยังไงต่อไป
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับทุกคนทำหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ขออนุญาตทำตามหน้าที่เหมือนกันนะครับ
ขอขอขยายหน่อยขยายกันหน่อยขยายกันนิดนึงครับ
สอนอดินแดงครับตะวันกับตะวันกับแฟรงค์ไปสอนอดินแดงครับ
นี่ไปด้วยคนหนึ่ง
ไปด้วยค่ะ
ขอขอขยายหน่อยครับทุกคน
อ่า
ไป
สนามไปที่
ไปไป
สายน้ำ
สนพระราชวังตะวันไปที่สนดินแดงกับแฟรงค์ครับ
พระราชวังนะ โอเค
ขยับรถมาเลยพี่
ไปขออนุญาตนะขออนุญาตนะครับค่อยๆขยับเอาหลังขยับก่อนเอาหลังขยับก่อนเอาหลังขยับก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขยายวงก่อนขยายวงก่อน
เอาหลังขยับก่อนครับช่วยกันทำหน้าที่ครับ
ค่อยๆลุกครับ
ไม่เป็นไร
จับจับอ่ะ
ไปน้ำ
จับนักข่าว
ไปไปกับพี่ไป พี่บอกคอหญิงมาขอน้องคนนี้มา
ไม่ไม่ค่ะเดินเลยค่ะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแถวหลังแถวหลังขยับแถวหลังขยับ
เดินไปเลยค่ะ
ค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆเดินเดี๋ยวล้มค่ะ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินค่ะ ค่อยๆเดิน
ไม่ต้องลากน้องนะคะ
รถอยู่ไหนอ่ะ
เราเดินไปแล้วรถอยู่ไหน
รถพี่อยู่ไหน
ตามมาเลยค่ะตามมาเลยค่ะขอแขนขออนุญาตนะคะไม่เป็นไรค่ะไม่น้องไม่หนีค่ะ
โอเคไปไป เดินทางไปหน่อยนะครับเปิดทางให้หน่อย
ขยับนิดนึงนะคะ
ที่ซ้ายหน่อย
หนูไม่โดนหนูดูแลน้องค่ะ
ช้าครับช้า
สามคน
ค่อยๆเดินนะคะต้นไม้ก็อย่าเพิ่งเบียดกัน
ตอนนี้ก็จะมีนำ <coughs> คุณทานตะวัน นะครับ
ไปถอยไปเลยครับถอยไปเลยครับถอยไปเลยครับถอยไปเลย
ต้นไม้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 ครับต้นไม้
อย่าดันน้องค่ะน้องไปแน่นอนอย่าดันน้อง อย่าดันน้อง
ซึ่งในวันนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสน.ดินแดงนะครับก็เดินทางมาอ่านหมายจับภายหลังเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมานะครับได้มีการอขอศาลนะครับอนุมัติออกหมายจับครับ
รถอยู่ไกลไหม
ขอฟังนี้หน่อยครับ แฟงแฟงแฟง
ระวังล้มนะพี่ถอยหลังดูเสาไฟฟ้าด้วย
เสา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 
ด้วยนะคะ
ตอนนี้รถกำลังจะมานะครับทุกท่านนะครับ บรรยากาศสดๆที่ด้านหน้าศาลอาญารัชดานะครับมีการจับกลุ่ม นางสาวทานตะวัน
แม่แม่ไปไหนนะลูก แม่ไปกับน้องนะแนนดูสายน้ำด้วยนะคันไหน
ตอนนี้นะครับก็
โอ้ย ใจเย็นใจเย็นแว่นร่วงโอ้ย
ไปไปสนามไป โทษนะครับเดี๋ยวขึ้นรถพี่ขยับหน่อยขยับหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้อง
ตอนนี้นางสาวทานตะวันนะครับก็เข้าไปในรถแล้วนะทุกท่านนะครับพร้อมกับ นายณัฐนนท์นะฮะหรือว่าแฟรงค์ชัยมหาบุตรนะทุกท่านนะครับ บรรยากาศสดๆณขณะนี้ครับที่หน้าศาลอาญารัชดาครับทุกท่านครับ ในวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ นะครับนำ รถนะฮะ เห็นไหมฝั่งนู้นนะเห็น
ตะวันแม่จะไปกับตะวันไม่เอา
ก็มีประชาชนนะครับติดรถไปด้วยนะครับทุกท่านนะครับ บรรยากาศสดๆณขณะนี้นะครับที่บริเวณ ด้านหน้าศาลอาญารัชดานะครับทุกท่านนะครับ